สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันกับเกม PES ครับ PES 2021 ก็วันนี้เป็นวัน ตรุษจีนครับผมก็ Happy Chinese New Year ครับผมกับทุกท่านด้วยครับผม ก็วันนี้เราจะไป Superstar Challenge กันครับกับเกมตัวเกมก็จังหวะ พอดีครับที่ว่ามาเจอกับทีมจากจีนครับ ชื่อทีม Guangzhou อาร์แอนด์เอฟ ครับผม กับบาร์เซโลนาซึ่งเป็นผมที่ผมเลือกใช้อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ตรุษจีน จะ ต้อนรับทีมตรุษจีนได้ดีขนาดไหนครับว่าใครจะเข้าวินครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตามมาเลยครับผม ก็เคลียร์กันเรียบร้อยครับ ทีมตอนนี้ทีมจากจีนก็ได้อยู่ครับผม แล้วก็ ของผมก็จัดชุดใหญ่ในทีมบาร์ซ่าครับ ก็ เนี่ยครับเอาแล้วครับ เกือบโดนแล้วครับ หลังเตะขึ้นมาครับ มาครับ ทีมจากจีนก็ตอนนี้เป็น ทำลูกออกไปครับ ฝ่ายทุ่มครับ เมสซี่ครับ ทุ่มครับผม มาครับ นี่ครับ เอ็มบัปเป้ครับ ไปครับ จากจีนตัดบอลได้ครับ ส่งมา อันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ระดับดาว 6 ดาวครับ ก็คือจะเก่งที่สุดครับ อันนี้จังหวะช่วงตรุษจีนพอดี ก็เลยนำมาเสนอแก่ทุกท่านครับผม มาครับ นะครับ เกือบโดนแล้วครับผม จะทำฟาวล์ไปครับผม จังหวะนี้ เนี่ยครับ ได้ลูกกินเปล่าไปเลยครับ แถวนี้ฝ่ายจีนคนเตะครับ รายชื่อของนักเตะจีนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยได้ดูครับ แต่ว่า จะ ก็เอาเท่าที่รู้แล้วกันครับผม เนี่ยครับ เกือบโดนแล้วครับผม เอายิงครับ ปัดได้ครับ คานปัดไปแล้วครับ เกือบเสร็จ นะครับ ยังเคลียร์ไม่ขาดครับ ซาอูตัดบอลได้ครับ ส่ง โอ้ย ล้มไปแล้วครับ ฟาติครับ ฟาติลากไป ฟาติส่ง ทะลุช่องครับ เอ็มบัปเป้ ลากครับ ปัปเป้ยิงครับ โอ้โห ปัดได้ครับ เกือบไปแล้วครับผม นิดเดียวครับผม เอ็มบัปเป้ อ๋อ ไม่ปัดครับ แต่ยิงเหินออกไปเองครับผม ครับ ตอนนี้ จีนได้อยู่ครับ ดันขึ้นมาครับ โกบอกให้ดันโยนยาวมาครับ เรียบร้อย ครับ โมงไปครับผม จีนยังได้อยู่ครับ ลามอสตัดได้ครับ ลามอสลากไปครับ ลากครับ ลากยาว ส่งครับ เอ็มบัปเป้ส่งไม่ถึงครับ เอ็มบัปเป้ ไม่ได้ยิงเลยครับ ส่งไม่ถึง แล้วก็ตัดบอลได้จีนส่งมาครับ ไปครับ แทงทะลุ ลามอสยังอยู่ครับ ส่งให้โอลิเวอร์คาน คานส่งต่อครับ ฟานได ซาอูครับ ซาอูลาก ซาอูส่งครับ โจกิมบิดครับ กิมบิดส่ง เอ็มบัปเป้ได้ครับ เอ็มบัปเป้ อุ้ยติดครับ โดน สกัดไปเลยครับผม ไม่ได้ยิงอีกแล้วครับผม ไปครับ พับเป้ครับ เอ็นดอมเบเล่ครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับไปครับลาก ตัดบอลได้ครับ จีนได้อยู่ครับ กวางโจวยังได้อยู่ครับกวางโจวครับไปครับ ส่งเอาไปส่งให้ทางเขาอีกเอาเสร็จไหมอุ้ยเกือบโดนครับ ปัดได้ครับโบลิเวอร์คาน ส่งบอลให้เพื่อนส่งบอลให้เฉยเลยครับผมดูครับ กวางโจวได้เตะมุมครับผม มาครับ เมสซี่ตัดบอลส่งครับส่งรีบส่งจังหวะเดียวครับเอ็มบัปเป้ส่งอีกทีครับหลุดครับผม ฟาติฟาติฟาติไปแล้วครับฟาติ ฟาติทำไงฟาติฟาติยิงครับโอ้โดนบล็อก เมสซี่ซ้ำครับเรียบร้อยครับเมสซี่ซ้ำฟาติยิงจังหวะแรกติดครับแล้วก็เมสซี่มาพอดียิงครับนำไปแล้วครับ 1-0 ครับ ยิงแบบตะข่ายแทบขาดครับผม มาดูภาพช้ากันครับฟาติติดครับนะเราโกมาครับเมสซี่ซัดด้วยขวาครับ เต็มไปเลยครับ ตาข่ายแทบขาดครับตุงไปเลยครับ1-0ครับบาซ่านำไปแล้วครับผม นำทีมกวางโจว R&F ครับผมชื่อทีม จากจีนครับผม เนี่ยครับกวางโจวเขี่ยครับผม ตอนนี้ก็ กวางโจวได้บอลอยู่ครับตอนนี้ผมก็ตั้งโซนอยู่ครับ โยนมาแล้วครับ สกัด ได้ไหมลามอส ฟันได้ยังปั๊มบอลได้อยู่ครับโอเคเลยย้อนเคลียร์ครับ ยังตัดได้อยู่ครับกวางโจวได้บอลเลกุลอนได้แล้วครับส่งครับผม เอ็มบัปเป้ อ้าวส่งครับ ฟาติ ส่งครับติดครับผมกวางโจวตัดบอลได้หมดเวลาพอดีครับ ครึ่งแรกก็บาซ่าก็นำอยู่ 1-0 ครับเป็นทีมที่ผมเล่นอยู่ครับผม อันนี้ก็ เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็กวางโจวจะมากกว่าครับ 64 ครับผมยิงก็ 3 จังหวะยิงพอๆกันครับผมเดี๋ยวมาดูกันครึ่งหลังกันต่อครับผม ครึ่งหลังเคลียร์ครับก็เอ็มบัปเป้ เป็นคู่เคลียร์ครับผมบาซ่า ไปครับโจกิมิดรับผม กิมิดลากครับลากส่ง โจกิมิดส่งไปติดครับผมเซินเจิ้นตัดบอลได้เซินเจิ้นสวนกลับครับสวนกลับ ไปครับ ตัดได้มั้ยฟาวเปล่า ไม่ฟาวครับ ฟาวครับฟาวกรรมการให้เมื่อกี้ ให้เล่นต่อแต่ว่าลูกไม่ได้เปรียบครับลูกเสียเปรียบก็เลยเป่าเป็น ฟาวไปครับผม ตอนนี้มาตั้งรับแล้วครับผม กวางโจวเป็นบุกอยู่ครับ เตะที่ป่าส่งมาครับมงกลับ กวางโจวทำไง เมสซี่ตัดบอลได้ส่งครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มเป้เอ็มเป้ส่งฟาติโดนตัดแล้วครับผมส่งไม่ถึง ไปครับ อันซุนซือ อ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เอ็มดอมครับเอ็มดอมส่งครับส่งไปแล้วครับ เอ็มบัปเป้ปัปเป้ส่งฟาติฟาติส่งทะลุช่องครับเอ็มบัปเป้วิ่งลากลากลาก ยิงครับเข้าไม่เข้าเรียบร้อยครับผม2-0แล้วครับ วันนี้ก็สอนบอลสอนเชิงกันไปครับ เรียบร้อยครับ 2-0 เอ็มบัปเป้หลุดครับหลุดมีล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยขวาครับเรียบร้อย ลูกนี้สวยงามครับ ดูครับ ภาพ replay เห็นได้ชัดครับ ดึงบอลหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ยิงด้วยขวาโอ้โห งดงามหมดจด2-0ครับผม กวางโจตามครับผม กวางโจเป็นผู้เขี่ยครับไปครับ เนี่ยครับ ซาอูครับซาอูเข้าบอลตัดบอล ตัดได้ไหม กวางโจตอนนี้กวางโจบุกอยู่นะครับผมยิงครับปัดรับได้ครับโอลิเวอร์คาน รับได้ลูกนี้ไม่แรงครับแล้วก็ไม่ยาก มาครับเลเกลอนครับ แล้วก็ซาอูครับซาอูโชกินบิด ทางเป็นส่งต่อครับ เมสซี่ครับเมสซี่ส่งครับปัปเป้ได้ครับ ล็อกยิงครับติดจังหวะนี้ติดครับผม ก็ได้เตะมุมครับ มาดูกัน replay ครับผม เนี่ยครับ ยิงแล้วติดเลยครับผม เลกิลอนเป็นผู้เตะมุมครับ โยนไปตรงกลางครับ ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับ ลูกนี้เป็นลูกสูตร มุสซาฟาติผู้ยิงเข้าไปครับผม1ประตู 3-0 แล้วครับผมเลกิลอนเปิดเข้ากลางแล้วก็ยิงเข้าไปครับสกิดบอลโดนมุสซาฟาติ ลูกนี้ลูกสูตรเลยครับ มาดู replay กันชัดๆครับ โยนครับด้วยซ้าย นี่ครับเข้าทางฟาติพอดีครับ ก็เป็นประตูที่3ครับ 3-0 ครับผม ก็นัดนี้ก็ ยำมันไปครับ เอ็มบัปเป้ มาครับเอ็มบัปเป้ กวางโจวก็หล่นลานไปแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ชั้นสูงสุดของ ในตัว challenge แล้วครับผม ฟาติตัดบอลได้ครับส่งครับ เอ็มบัปเป้ปัปเป้ยิงครับโอ้โหนิดเดียวครับเสียดายครับเอ็มบัปเป้บอกในใจไม่น่าเลยลูกนี้เสียดายมาก แตะบอลแล้วก็ยิงตามน้ำ เกือบเข้าครับเข้าก็จะเป็นลูกที่สวยอีกหนึ่งลูกครับ กวางโจครับกวางโจเตะขึ้นมา เตะยาวครับกวางโจเตะยาวมงได้ครับผม ไปครับกวางโจได้อยู่ครับตอนนี้ กวางโจลากมาครับ โจกิมิดตัดบอลได้ครับลากครับโจกิมิด ทะลุช่องครับเอ็มบัปเป้ลากครับลากครับ ลากครับยิงครับติดครับผมเซฟได้ครับโกกวางโจกองหลังรีบสกัดทิ้งเลยครับผม มาดูอีกครั้งครับเอ็มบัปเป้ครับหลุดมายิงครับยิงน่าผิดหวังมากลูกนี้ กองหลังปัดได้ครับ ประตูกวางโจลูกดีเซฟ ได้เครดิตไปเต็มๆครับ super save เดกุลอนครับ เป็นผู้เตะมุมครับโยนครับเข้าไปกลางครับมงได้ไหมสกัดออกมา เอนดอมครับเอนดอมยิงสวนเข้าไปไม่เข้าครับ เอนดอมเบเล่ครับ กวางโจเป็นผู้เตะครับ ฟาติครับฟาติสกัด กลัวล้นไปหมดแล้วครับกวางโจเตะทิ้งเลยครับผม ฟาติเข้าเร็วเตะทิ้งทันที เดกุลอนทุ่มครับโจกิมิด ส่งครับฟาติส่งเข้ามาอีกที เอ็มบัปเป้ยิงครับปัดได้ครับโอ้โห super save อีกแล้วครับ สวนกลับครับผมกวางโจสวนกลับมาครับ ต่อบอล 1-2 กันสวนกลับมาสกัดได้ไหมครับสกัดฟาวครับลูกนี้ เทนครับเทน ผ่านเทนไม่ได้อ้าว แต่ติดฟันได้ครับฟันได้ส่งต่อ เมสซี่ครับเมสซี่แทงทะลุครับ เอ็มบัปเป้ลากครับเอ็มบัปเป้ส่งต่อครับ มาครับฟาติได้บอลแล้วครับฟาติยิงเรียบร้อยครับผม ยิงเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยครับเป็นประตูที่4ครับ ฟาตินัดนี้ก็เหมาคนเดียว2ลูกครับ นาทีที่91ครับ ใกล้หมดเวลาแล้วครับผม ยิงเรียบร้อยครับ ก็สอนเชิงกันไปครับ ไปนิ่มๆครับ อิ่มแล้วครับ 4-0 ครับ เป็น Superstar Challenge นะครับผมนะแมตช์นี้ก็ เป็นลักษณะ challenge ของบอลดำครับผมก็ถ้าชนะก็จะได้บอลดำมา แมตช์นี้ก็ย้ำไปครับ4-0ครับ หมดเวลาแน่นอนครับผม92แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ สบายๆครับให้กวางโจวเล่นไปครับไม่แย่งแล้ว เรียบร้อยครับจบ 4-0ครับ เนี่ยครับของบอลก็ 41% ครับยิงได้เยอะครับครึ่งหลังนี่เห็นเลยครับ เกมต่างกันมากครับครึ่งแรกยังสูสีครับครึ่งหลังนี่ แบบตามกินขาดเลยครับผม แบบนี้ก็จบด้วยการถล่มกันไปครับ4-0ครับผม สอนบอลทีมจีนไปรับตูดจีนพอดีครับ ได้บอลดำครับ ซุปเปอร์สตาร์ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ